วัยรุ่นพันเทอร์โบไม่ควรพลาดครับ กับตัวแฮชแบ็กคันนี้รุ่นรองท็อปนะครับ Honda City หนึ่งจุดศูนย์ Turbo เอส วี ปี ยี่สิบเอ็ด คุณผู้ชมกับราคาค่าตัวเพียง สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ได้เป็นสีขาวสภาพเหมือนออกห้างมือหนึ่งป้ายแดงคันนี้นะครับฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณเดือนละ แปดพันห้าร้อย ครับคุณผู้ชมนะครับนี่ฮะถ้าเกิดว่าความสปอร์ตความเท่นะครับต้องตัว ห้า ประตูอยู่แล้วนะครับภายในใส่ฟังก์ชันออปชั่นมาค่อนข้างครบเลยนะครับนี่นะฮะ มือเดียวป้ายแดงครับคุณผู้ชมนะครับใครสนใจนะครับเดี๋ยวคลิปนี้ผมพาชมรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับแล้วก็พาเช็คโครงสร้างกันด้วยนะน่าสนใจครับคันนี้ดูคลิปต่อให้จบได้เลยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Top ทออโต้นะครับคลิปนี้อยู่กับวัยรุ่นพันเทอร์โบครับ City ตัวแฮชแบ็กห้าประตูรุ่นรองท็อปเป็นตัว เอส วี นะครับได้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับราคาค่าตัวอยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับคุณผู้ชมคันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณเดือนละ แปดพันห้าร้อย รายได้ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทขึ้นไปซื้อคนเดียวไม่ต้องใช้คนค้ำได้เป็นสีขาวนะครับรถคุณภาพเกรด เอ ห้า ดาวคัดมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับสนใจนะครับเดี๋ยวคลิปนี้ผมพาไปชมทั้งรายละเอียดฟังก์ชันออปชันภายนอกภายใน แล้วก็พาเช็คโครงสร้างรอบคันกันด้วยนะครับออกได้ทุกจังหวัดนะคุณผู้ชมไม่ว่าจะเป็นกรุงเทพหรือว่าปริมณฑลนะครับอยู่ต่างจังหวัดผมมีเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์ของธนาคารเข้าไปวิ่งเซ็นเอกสารให้ถึงหน้าบ้านเลยนะครับและที่สำคัญเอกสารไม่ยุ่งยากนะครับถ้าเกิดว่า มีอายุงานเกินปีนะครับหรือว่าเคยผ่อนบัตรเครดิตผ่อนสินเชื่อบุคคลนะครับหรือว่าจะเป็นผ่อนบ้านผ่อนรถนะฮะใช้บัตรประชาชนใบเดียวครับออกรถได้เลยนะครับหรือว่าถ้าเกิดใครไม่ถึงก็สามารถสอบถามรายละเอียดมาก่อนได้ครับผู้ชมคันนี้เป็นตัวรองท็อปห้าประตูครับวัยรุ่นพันเทอร์โบใส่ฟังก์ชันมาครบจริงๆนะครับใครที่จะเอาไปแต่งเพิ่มเติมนะครับนะประหยัดจากป้ายแดงไปหลายแสนบาทนะคุณผู้ชมนะครับคันนี้ออกห้างป้ายแดงอยู่ที่ หกแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับนะประหยัดไปประมาณ สองแสน นะคุณผู้ชมนะครับแล้วพี่ได้เนี่ยสภาพเหมือนแบบ เหมือนเพิ่งเหมือนเพิ่งออกเหมือนเพิ่งขับมาจากป้ายแดงคุณผู้ชม นะครับสีผิวพรรณบอดี้ได้เป็นสีขาวครับแล้วก็ รับกันโครงสร้างนะครับว่าไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำได้ปีใหม่ไปใช้งานครับคุณผู้ชมนะครับคันนี้เป็นรถมือเดียวแน่นอนประวัติศูนย์ชัดเจนครับนะฮะกระจังหน้าโครเมียมตามดีไซน์ของ Honda เลยนะครับไฟโปรเจคเตอร์ด้านหน้ามีให้เรียบร้อยแบ่งเป็นสามช่องแบบนี้ไฟเลี้ยวหลอดฮาโลเจนนะครับนี่สวยมากนะครับป้ายทะเบียนหนึ่งขวหกแปดหกสี่โอ้โหป้ายทะเบียนสวยด้วย นะครับ เหลี่ยมสันคมบอดี้ครับไม่มีรอยบุบรอยยุบรอยลักยิ้มนะผู้ชมนะครับติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยรอบคันฟิล์มไม่มีลอกไม่มีถลอกนะครับคันนี้ตรวจรถให้เรียบร้อยจากหน่วยงาน Go Inspection นะครับนะตรวจรถให้ถึงสองร้อยสิบห้าจุดนะครับ นี่นะฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ แปดพันห้าร้อย ผู้ชม นะครับสวยมากตัวล้อเนี่ยเขาได้เป็นล้อแม็กอลอยปัดหน้าเงา two-tone แบบนี้เลยนะครับของเดิมจาก Honda นะรุ่นรองท็อปนะครับซีรีส์ยาง หนึ่งแปดห้าทับหกสิบ อาร์ สิบห้า นะครับ นะฮะรัดมาพร้อมยางดันลอบนะครับยางดันลอบเดี๋ยวผมดูปียางให้นะแป๊บหนึ่ง นะครับ นี่ฮะปียางได้ปียาง สองพันยี่สิบสี่ เลยนะคุณผู้ชมนะครับปียางใหม่ๆนะครับช่วงล่างก็ดูแลทำความสะอาดมาให้เรียบร้อยนะครับโช้คเดิมโรงงานมี mark แต้ม คิว ซี มาให้ครบนะครับเหลี่ยมสันฝากระโปรงนะครับแล้วก็ เหลี่ยมสันซุ้มโป่งล้อนะครับแนบแน่นทิศทางการเป็นอย่างดีแบบนี้รอยต่อต่างๆนะครับไม่มีบวมไม่มียุบนะฮะ นะกระจกข้างสีเดียวกับตัวรถครับปรับและพับแบบไฟฟ้าแบบนี้เลยนะครับนี่นะยังว่างอยู่นะคันนี้นะครับลากยาวไปเลยครับนี่ฮะผิวพรรณ body ยังกับเคลือบแก้วมาเลยนะครับมือเปิดเป็นแบบโครเมียมรองรับกุญแจรีโมท smart keyless entry ทั้งสองฝั่งทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวานะครับกระจก part เดิมจากโรงงาน Honda นะครับนี่กระจก part เดิมติดฟิล์มมาให้พร้อมครบแบบนี้นะครับพร้อมใช้งานเลยนะครับนี่ฮะล้อมงล้อแม็กนะครับไม่มีรอยเบียดฟุตบาทมาแต่อย่างใดยางดันลอปปียี่สิบสี่ทั้งสี่เส้นรอยต่อต่างๆนะครับแนบแน่นทิศทางการเป็นอย่างดีไฟท้ายครับ แอล อี ดี Light Guiding รมดำแบบแบบนี้เพิ่มความสปอร์ตให้กับตัวรถนะครับสำหรับ Honda City ตัวพันเทอร์โบนะครับวัยรุ่นหลายๆท่านนะครับที่มองหาไว้ใช้งานอยู่นะครับคันนี้ฟรีดาวน์ได้เลยรายได้ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทขึ้นไปซื้อคนเดียวไม่ต้องใช้คนค้ำขอแค่ไม่ติดเครดิตบูโรเท่านั้นพอนะครับและกระจกด้านหลังนะครับ part เดิมจากโรงงาน Honda นะครับไล่ฝ้ามาชัดๆแบบนี้เลยไฟเบรกตัวที่สามอยู่ตรงกลางนะครับเสาอากาศครีบฉลามแบบ shark fin ให้เรียบร้อยพร้อมที่ปัดน้ำฝนด้านหลังนะครับนี่นะฮะ VTEC Turbo นะคุณผู้ชมเครื่องพันเทอร์โบนะครับกล้องหลังกล้องถอยกล้องมองขณะถอยจอดเส้นกะระยะมีให้ครบคันนะครับคันนี้นะครับนี่นะฮะด้านหลังนะครับก็เป็นตัวแฮชแบ็กห้าประตูนะครับต่างกับตัวสี่ประตูยังไงนะครับตัวห้าประตูเนี่ยเขาจะมีความสปอร์ตความคล่องตัวที่สูงกว่านั่นเอง นะครับเขาจะหยิบเก็บของอะไรต่างๆได้ง่ายสะดวกสบายนะครับเบาะแถวสองสามารถพับเรียบลงไปได้เลยนะครับจะขนของก็ได้นะคุณผู้ชมนะครับเป็นรถเก๋งเล็กที่อเนกประสงค์สุดๆนะครับ น็อตฝาท้ายครับนี่ฮะไม่มีรอยแกะแงะเลยนะครับรางน้ำฝนนะครับสวยเดิมโรงงานครับโช้คค้ำต่างๆอยู่สภาพเดิมนะครับนี่นะน็อตฝั่งนี้ก็ไม่มีแกะไม่มีแงะนะคุณผู้ชมนะครับนี่ฮะเครื่องมือต่างๆอยู่ครบครับแล้วก็คันนี้นะฮะด้านล่างจะมีล้ออะไหล่ยางอะไหล่มาให้เรียบร้อยนะครับซีลทางมะพร้าวสีครีมเปลือกไข่แบบนี้เลยสวยๆนะครับนี่ฮะแม่ลงแม่แรงมาครบเลยนะครับนะสะอาดสะอ้านแบบนี้ทำความสะอาดดูแลดูดฝุ่นมาให้พร้อมใช้งานนะครับชุดแผงตั้งท้ายก็ไม่มีโครงสร้างเบี้ยวคดงอนะ นะครับและเบาะเนี่ยสภาพใหม่มากคุณผู้ชมนะครับได้แบบ รถสภาพมือหนึ่งในราคามือสองที่ประหยัดไปหลายแสนเนี่ยผมคิดว่าคุ้มนะคันนี้ นะครับตัวแฮชแบ็กรุ่นรองท็อปนะครับนี่ฮะโคมไฟต่างๆก็ไม่มีรอยแตกร้าวนะคุณผู้ชมนะครับ มาทีนี้เดี๋ยวเรามาดูโครงสร้างกันบ้างนะครับกระจก part เดิมโรงงานนะครับนี่ Honda นะและนี่ครับเม็ดอาร์ค นี่ผมแงะให้ดูทุกซอกทุกมุมนะครับเหมือนพี่ๆเนี่ยมาดูรถที่บริษัทผมด้วยตัวเองนะ นะครับถ้าเกิดว่าอยู่ต่างจังหวัดเนี่ยนะครับดูคลิปนี้ประกอบการตัดสินใจไปพร้อมกันได้เลยนะครับโครงสร้างนะครับไม่มีโดนไม่มีจิ้มมาแน่นอนผมรับประกันโครงสร้างนะครับว่าไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะครับนี่ฮะรอยคีบระบบโรงงานนะครับยังอยู่สภาพเดิมแบบนี้นะครับภายในนั่งสบายครับนี่ นะครับไปได้เลยนะ สี่ห้า คนนะครับนั่งสบายมากหรือว่าจะอัดหกคนไปก็ได้นะครับตัวแฮชแบ็กห้าประตูคันนี้ยังว่างอยู่นะครับยังไม่ติดจองนะนะครับนี่ครับน็อตเสาบีครับไม่มีร่องรอยการแกะการแงะขันไขขยับสติ๊กเกอร์ความดันลมยางอยู่ครบนะครับ นี่และพี่ดูเม็ดอาร์คฝั่งขวานะ นะครับไม่มีกลับสีหรือว่ากรอไม้มาแน่นอนนะคันนี้นะครับเป็นรถมือเดียวนะคุณผู้ชมนะครับรถมือเดียวนะ นะสภาพสวยมากเราคัดเข้ามาไม่มีผิดหวังนะครับรถในสต็อกผมมีกว่าสามร้อยคันนะคุณผู้ชมให้พี่ๆเลือกชมแต่ตัวแฮชแบ็กห้าประตูที่เป็น City พัน Turbo ปีใหม่ๆรุ่นใหม่ๆเนี่ยเหลือคันนี้คันเดียวคันสุดท้าย นะครับนะครับถ้าเกิดว่าพี่อยากได้ตัวแฮชแบ็กนะครับนี่เลย นะราคาคุ้มๆแบบนี้สี่เก้าเก้าผ่อนแค่ แปดพันห้าร้อย พี่ นะครับและมีการ warranty ให้ถึงหนึ่งปีเต็มนะครับถ้าเกิดว่าพี่ซื้อไป นะครับเกิดแบบว่าเอาช่างมาตรวจรถแล้วก็เฮ้ยคุณท็อปตรงนี้โดนมาจิ้มมาโดนมา ตรงไหนจมน้ำมาหรืออะไรยังไงมา คืนเงินเต็มจำนวน ร้อยเปอร์เซ็นต์ พี่เอารถมาคืนได้เลยผมรับประกันผม warranty ให้ นะครับซึ่งไม่เคยเกิดขึ้นนะครับที่บริษัทผมเนี่ยไม่มีเพราะว่า เป็นมาตั้งแต่ต้นน้ำและฝ่ายจัดซื้อนะครับเขาจะคัดรถเข้ามานะครับนี่ด่านแรกเลยจัดซื้อด่านสองเนี่ยนะครับจะเป็นช่างของบริษัทด่านที่สามเนี่ยผมเป็นช่างจากภายนอกเนี่ยหน่วยงานเนี่ยกู Inspection เนี่ย ถ้าเกิดว่าเขาตรวจแล้วไม่เกรด เอ ห้า ดาวเนี่ยเขาเสียนะ นะครับเป็นช่างที่เขาเรียกว่าได้มาตรฐานนะครับที่เต็นท์รถมือสองหรือว่าเต็นท์มือหนึ่งก็ช่างนะครับเขาจะตรวจรถให้นะครับนะเต็นท์รถมือสองเนี่ยนะครับจะตรวจรถให้แบบว่าทั่วประเทศเลยนะครับนี่ นะ นี่ครับผู้ชมนะเม็ดอาร์คนะครับเรียงเม็ดสวยๆแบบนี้ครับฝั่งนี้ นะ โครงสร้างก็เกรด A นะครับรถก็สวยนะครับนะพี่ๆไม่ควรพลาดเลยนี่ครับน็อตเสาบีครับฝั่งซ้ายไม่มีร่องรอยการแกะแงะขันไขขยับนะครับแผ่นเพลทเพจเดิมเลขตัวเครื่องเลขตัวรถครับตรงเล่มแน่นอนเล่มไม่มีชำรุดสูญหายนะครับนี่นะคุณผู้ชม นะครับ ป่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูภายในกันนะครับว่า Honda City ตัวพันเทอร์โบรุ่น เอส วี ที่เป็นรุ่นรองท็อปเนี่ยเขาให้ฟังก์ชันอะไรมาบ้างนะครับ ป่ะใครสนใจนะอย่าลืมนะโทรมาจองล็อกรถไว้ก่อนได้เลยนะครับนะภายในครับได้มาเป็นเบาะหนังทรงสปอร์ตแบบนี้เลยนะครับนี่ฮะไม่มีรอยขาดรอยปะนะครับสภาพใหม่ๆตึงๆแบบนี้นะฮะเหมือนพี่เพิ่งออกมาจากมือหนึ่งป้ายแดงนะครับนะมาจากโชว์รูมนะครับพวงมาลัย multifunction แบบนี้นะครับหุ้มหนังมาเป็นสีดำเงา piano black ครับแล้วก็สามารถสั่งการด้วยเสียงได้วางสายรับสายโทรศัพท์ได้เชื่อมต่อบลูทูธได้เชื่อมต่อโทรศัพท์ได้นะครับ ปุ่ม Engine Start Stop ขวามือมีให้เรียบร้อยนะครับ กระจกครับไฟฟ้าทั้ง สี่ บานออโต้ฝั่งคนขับนะครับ มีตัวล็อกกระจกให้ มีตัว Central Lock ให้นะครับ กระจกข้างก็ปรับและพับแบบไฟฟ้าอย่างที่ผมแจ้งไป นะครับ นี่ฮะ traction control การเลื่อนกระถายมีให้พร้อมเลยนะครับอ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาลองสตาร์ทรถกันบ้างนะครับเหยียบเบรกครับกดปุ่ม Engine Start Stop ขวามือได้เลย นะครับนี่สตาร์ทรถเรียบร้อยนะครับ เดินเครื่องมานิ่งๆเงียบๆแบบนี้ครับ เข็มหน้าปัดเรือนไมล์ทรงสปอร์ตครับ แล้วก็เลขไมล์ตรงกลางนะแสดงผลเป็นแบบดิจิตอลนะครับ หนึ่งแสนสองหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยสี่ กิโลเมตรครับผู้ชมนะครับ เป็นรถมือเดียวนะครับ มีประวัติศูนย์มีที่มาที่ไปเช็คตั้งแต่ หนึ่งหมื่น กิโลแรกเลยนะครับเป็นที่นั้นให้ครบทุกระยะนะครับ ตัวจอนะครับเขาได้มาเป็นจอเดิมโรงงานจาก โตโยจาก Honda นะคุณผู้ชมนะครับมาตั้งแต่ผลิตเลยนะครับ เป็นจอระบบทัชสกรีนนะครับ เชื่อมต่อโทรศัพท์บลูทูธต่างๆ ได้ครบจบนะครับ ฟังเพลงฟังวิทยุได้นะครับ เข้าเกียร์ R ปุ๊บก็จะมีกล้องถอยหลังให้พร้อมนะครับ พร้อมเส้นกระยะกล้องเนี่ยชัดแจ๋วเลยนะครับ สามารถปรับระดับมุมมองได้ สาม ระดับนะครับ ใกล้ไกลกลางแล้วแต่การใช้งานนะคุณผู้ชม นะครับ ด้านล่างเนี่ยรุ่น เอส วี เขาจะได้เป็นแอร์ระบบออโต้หน้าปัดดิจิตอลเรียบร้อยแล้วนะครับนี่และด้านล่างนะครับจะมีรูเสียบ power outlet ให้ หนึ่ง จุดนะ ยู เอส บี อีก สอง จุดครับ และที่วางของวางเหรียญต่างๆ มีให้เล็กน้อยนะครับ ด้านหน้าจะเป็นที่วางแก้ว สอง ใบนะครับ เกียร์ออโต้แบบนี้ครับ มีโหมด Auto Start Stop มาให้มาให้ใช้นะครับ โหมดนี้นะครับก็เวลาเราติดไฟแดงนะนะครับ เครื่องยนต์ก็จะดับลงนั่นเอง เวลาเราเหยียบคันเร่งเครื่องยนต์ก็จะสตาร์ทติดเองนะครับ ก็เอาไว้ประหยัดพลังงาน แล้วก็มี Econ Mode มาให้เลือกด้วยนะครับ นี่เกียร์ออโต้นะเบรกมือตรงกลางนะครับกุญแจได้เป็นกุญแจรีโมทแบบนี้ครับ นี่ นะ ที่พักแขนพักศอกมีให้ตรงกลางแบบนี้ นะครับ ด้านบนไฟใช้งานได้ครับปกตินะฮะแอร์แบ็กมีให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็มาพร้อมที่บังแดดใหม่ๆแบบนี้เลยนะครับ กระจกมีให้ฝั่งคนขับนะครับ อ่ะคอนโซลด้านหน้าตรงนี้เป็นวัสดุหนังนะคุณผู้ชม นะครับ ค่อนข้างใหม่เลย นะค่อนข้างใหม่เลยนะครับนี่พวกเอกสารเล่มคู่มืออะไรต่างๆมีให้ครบนะฮะนี่ นะครับ มีครบเลยนะครับ นะรถมีที่มาที่ไปครับ ตรวจสอบได้ชัดเจนแอร์เย็นทั้งคันรอบคันแน่นอนนะครับโอ้โหแอร์เย็นเจี๊ยบเลย นะครับ ใครที่สนใจนะครับ สอบถามรายละเอียดผมเข้ามาได้เลยนะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด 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 เก้า เก้า สี่ สี่ เก้า หก add ไลน์ ไอ ดี มาก็ได้ครับ ที โอ พี พี อาร์ พี เก้า สอง นะครับเบาะด้านหลังครับนี่ครับเป็นเบาะหนังสภาพแบบใหม่กริบเลยคุณผู้ชม นะครับพับก็ได้นะครับ หรือว่าจะยกขึ้นมาให้คนนั่งก็ได้นะครับ และพื้นที่ legroom เนี่ยกว้างมากผู้ชมดูดินะครับแผ่นรองยางนะครับเรียบๆเนียนๆแบบนี้นะครับนั่งสบายๆครับสำหรับตัวแฮชแบ็กห้าประตูนะครับด้านบนก็ไม่มีรอยเจิมลงยางใดๆนะครับพี่สบายใจได้เลยนะครับอ่ะทีนี้เรามาดูห้องเครื่องกันบ้างไปกันแบบไวๆเลยนะคุณผู้ชม นะครับแฮชแบ็กคันนี้นะนะครับใครจะเอาไปแต่งจะเอาไปอะไรเนี่ยก็ถือว่าแต่งเนี่ยหล่อสุดๆนะกับตัว ห้า ประตูนะครับ Honda City ตัวพันเทอร์โบนะครับขี่แนวโค หล่อเท่แน่นอนนะฮะ เครื่องยนต์ได้เป็นเครื่องยนต์ Honda Earth Dream Technology VTEC Turbo นะเป็นตัวพันเทอร์โบเติม เก้าหนึ่งเก้าห้า เบนซินได้เลยนะครับ เครื่องก็ไม่มีแต่งไม่มียกมานะครับ เครื่องเนี่ยใหม่กริบเลยนะครับ ได้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ แบตเตอรี่เพิ่งเปลี่ยนมาให้ครบเลยนะครับ ระบบเบรก เอ บี เอส ทุกอย่างมีให้พร้อมนะครับ นี่นะครับบริเวณเครื่องยนต์ไม่มีรอยคราบน้ำมันรั่วซึมนะ แบบนี้เลยนะครับ ของเหลวอยู่ตามระดับมาตรฐาน นะครับน็อตทุกตัวไม่มีการแกะการแงะขันไขขยับเบ้าโช้คยังเห็นเม็ดอาร์คอยู่เลย นะครับนี่ นะครับคานหน้าครับไม่มีโดนไม่มีจิ้มนะครับ ไม่มีพ่นสีทำสีมาแน่นอนนะผู้ชมพลาสติกคลุมนะครับนะไม่มีบิดเบี้ยวเสียรูปลักษณ์นะครับนี่นะน็อตต่างๆ ไม่มีการแกะแงะขันไขขยับนะครับ และพี่ดูน็อตฝาหน้านี่ นะไม่มีร่องรอยการแกะเลยนะครับสติกเกอร์รอยเหรียญบาทอยู่ครบนะครับนี่ ลอนขึ้นรูปสวยงามชัดเจนนะครับรูระบายอากาศกลมสวยนะครับ ไม่มีบุบไม่มียุบนะ เม็ดอาร์คเห็นชัดเจนนะครับฉนวนกันความร้อนมีให้นะครับนี่ พร้อมมากคุณผู้ชมนะครับ พร้อมใช้งานสุดนะสำหรับ Honda City ตัวพันเทอร์โบ Hatchback รุ่น เอส วี คันนี้ ได้ปี ยี่สิบเอ็ด ในราคาเพียง สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ฟรีดาวน์ผ่อน แปดพันห้าร้อย รายได้ หมื่นเจ็ดพัน บาทขึ้นไป ซื้อคนเดียวไม่ต้องใช้คนค้ำนะครับ ยิ่งเป็นพนักงานบริษัทพนักงานข้าราชการรัฐวิสาหกิจทุกอย่างยิ่งง่ายเลยนะครับ หรือว่าจะเป็นอาชีพค้าขายเจ้าของกิจการก็ออกรถได้เช่นกันนะครับ คันนี้เหมาะจะเป็นรถยนต์คันแรกของใครหลาย ๆ ท่าน นะครับ ใครที่ไม่อยากพลาดรีบโทรมาจองเลยนะครับนะโอเคครับ ก็เออแต่ส่วนเรื่องของแถมนะผู้ชม อย่างที่ผมแจ้งไปนะ ผมแถม warranty เครื่องเกียร์ให้ซ่อมศูนย์ Honda ทั่วประเทศ นะ ไม่ต้องกังวลเรื่องเครื่องเรื่องเกียร์พี่ขับได้ยาวๆเลยใช้ยาวๆ สิบ ปี สิบห้า ปีนะครับ เอาไปเลยนะครับ มูลค่า สองหมื่น บาทนะครับหนึ่งปีเต็มหรือ สามหมื่น โลอย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อน แต่ผมว่าปีหนึ่งพี่ใช้ไม่ถึง สามหมื่น โลหรอก เนาะ นะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง Top ทอโต้ด้วย ผมท็อปทอโต้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ